ช่วงแคมปัสโชว์สนับสนุนโดย
แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัดรสชาติใหม่ หอมหอม อร่อย ไลค์เลย แบรนด์วีไลท์
ช่วงที่แล้วได้เห็นความสวยงามของหนังใหญ่ของการแสดงเชิดหุ่นกระบอกและการแสดงเชิดหุ่นคนและในตอนนี้มาเปิดใจผู้ที่เชิดหุ่นกระบอกว่าเขาหลงไหลอะไรในหุ่นกระบอกชอบตรงไหนและใส่ชีวิตลงไปในหุ่นได้อย่างไรและนี่คือศิลปะที่เรียกว่าการเชิดหุ่นกระบอก
ความสนุกของการเชิดหุ่นอยู่ตรงไหน ถ้าในมุมมองของผมจากการถ่ายทอดนะครับผมก็มองว่าการทำให้หุ่นเนี่ยมีชีวิตหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมองไปว่าการเชิดหุ่นคือตุ๊กตาแต่ว่าสายสกุลที่ผมเรียนมาเนี่ยคือทำอย่างไรก็ได้ให้หุ่นมีชีวิตแล้วก็คนเป็นผู้ เป็นเหมือนตัวประจุดกลางนะครับที่ให้ผ่านพลังเนี่ยครับผ่านจากตัวเราเข้าสู่มือเราแล้วเข้าสู่ตัวหุ่นให้หุ่นเขามีชีวิตนั่นแหละครับคือความสนุกที่เรามีถ้าถามเรื่องการจำแนกหุ่นเนี่ยผมจะต้องกล่าวไปถึงสมัยสุโขทัยเลยนะฮะ แต่ว่าเราไม่นับหุ่นของสุโขทัยเนี่ยว่าเป็นหุ่นเพราะขณะนั้นเนี่ยมันมีบันทึกที่กล่าวถึงว่าพยนต์ แต่พยนต์เนี่ยมันชักเชิดไม่ได้เขาบอกว่าใช้เป็นกรรมวิธีทางไสยศาสตร์ผูกพยนต์ขึ้นนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็เข้าสู่ยุคของอยุธยาตอนกลางสืบทอดมาเรื่อยๆจนถึงรัตนโกสินทร์เนี่ยไอ้หุ่นชนิดนี้หายไปไม่มีคนเล่นหลังจากนั้น กรมพระราชวังวิชัยชาญเนี่ยครับวังหน้าครับเอามาย่อเป็นหุ่นไซส์ขนาดเล็กเป็นหุ่นชักเหมือนกันแต่ไซส์จิ๋วมากนะฮะเล่นอยู่ในวังหน้าเป็นหุ่นวังหน้าและหลังจากนั้นก็มาเป็นหุ่นกระบอกกระบอกก็ไม่ใช่กระบอกแบบนี้นะฮะเพราะนี่เป็นกระบอกไซส์พิเศษที่เราบอกว่ามันขยายขึ้นมาตามคำของคุณครูสมพรที่อยากจะให้เราทำตัวนี้ขึ้นมาให้มันใหญ่แล้วสามารถชมได้เนื่องด้วยว่าลักษณะของวิถีวัฒนธรรมเนี่ยเปลี่ยนไปเราถึงต้องเปลี่ยนรูปแบบตามเพื่อให้คงอยู่แล้วก็สอดคล้องกับความเป็น วิถีชีวิตนะครับมันถึงจะมีชีวิตได้ฝากถึงน้องเนี่ยผมก็จะบอกว่ามนุษย์ ที่ได้รับการพัฒนาให้มีความสูงจากคนเป็นมนุษย์เนี่ยจะต้องหันกลับมามองความเป็นตัวเองนั่นคือรากเหง้าของตัวเองก็คือวัฒนธรรมวัฒนธรรมคือรากเหง้าส่วนเดียวที่ยังเหลืออยู่และยังมีความเป็นตัวเราที่สุดคนเรารู้จักคนอื่นทั้งหมดแต่ไม่รู้จักตัวเองก็จบครับเพราะงั้นต้องหันกลับมาดูตัวเองและรู้จักตัวเองครับถึงจะรู้จักคนอื่นได้
มาแล้วมาแล้วกับศิลปะพื้นบ้านไทยอย่างมวยโบราณไม่ว่าจะเป็นท่วงท่าที่หนักแน่นลีลาเผ็ดร้อนเรียกว่านายขนมต้มมาเองเลยนะครับแหมถ้าพูดขนาดนี้แล้วเนี่ยไปชมพร้อมๆกันเลย และทั้งหมดนี้คือการแสดงของศูนย์วัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนับว่าครบทุกรสจริงๆครับแต่ตอนนี้ใครที่กำลังสนใจอยากไปเรียนต่อต่างประเทศแต่ยังไม่มีข้อมูลต้องขยับเข้ามาใกล้ๆเลยครับเพราะว่างานนี้มีสถาบันการศึกษาชั้นนำมากมายมาให้ข้อมูลแต่จะน่าสนใจขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สำนักงานกพ.ผนึกกำลังภาครัฐจัดสรรทุนเพื่อศักยภาพประเทศโดยมีการแถลงข่าวงานมหกรรมการศึกษาต่อต่างประเทศ 2014 ภายใต้คอนเซปต์ Selfie Your Future to Education เปิดโอกาสให้ผู้สนใจศึกษาต่อต่างประเทศได้พบปะโดยตรงกับสถาบันการศึกษาชั้นนำระดับโลกกว่า 300 แห่ง งานนี้ได้รับเกียรติจากนายนนทิกร กาญจนจิตรา เลขาธิการกพ.สำนักงานกพ.เป็นผู้แถลงข่าวและเปิดเผยว่าสำนักงานกพ.ในฐานะหน่วยงานที่มีบทบาทด้านการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของชาติได้สนองนโยบายของรัฐในการเตรียมการพัฒนาบุคลากรให้มีขีดความสามารถทักษะความชำนาญในระดับที่สูงขึ้นเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าและสามารถรองรับการแข่งขันระหว่างประเทศยกตัวอย่างเช่นการจัดสรรทุนพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจในประเทศแถบอาเซียนก่อนเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ในปีที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศการแถลงข่าวพร้อมๆกันเลยนะครับ
เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ นักศึกษานะครับน้องๆทุกคนหรือผู้ปกครองที่กำลังมีแผนการนะครับอยากจะส่งบุตรหลานไปเรียนต่างประเทศเนี่ยก็จะได้ถือโอกาสนี้ในการที่มานะฮะขอข้อมูลนะครับหรือพบผู้แทนสถานศึกษาเพราะแต่ละแห่งเนี่ยเขาก็จะมามีข้อมูลมาเพียบเลยครับอย่างน้อยถ้าเกิดเราสนใจมหาลัยไหนนะครับก็ไปขอข้อมูลเขา ก็ขอเรียนเชิญชวนไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ปกครองนะครับหรือตัวท่านนักศึกษาที่กำลังสนใจหาสถานศึกษาในการเรียนต่อต่างประเทศนะครับวันที่1และ2นี้เชิญที่ พารากอนฮอลล์นะครับ เราจัดมหกรรมการศึกษาจะมีสถานศึกษาจากหลายประเทศนะครับจำนวนผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า300กว่าบูธนะครับมาออกงานนี้ท่านที่สนใจก็สามารถที่จะมาพบกับสถานศึกษาผู้แทนสถานศึกษา หรืออาจจะเป็นตัว admission officer ของเขาเองนะครับที่จะมารับสมัครนักเรียนแล้วก็ให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับก็คิดว่ามีทุกสาขาที่ท่านสนใจเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสังคมศาสตร์ด้านบริหารธุรกิจนะครับด้านวิทยาศาสตร์ด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับแล้วก็สาขาอื่นๆที่เป็นที่ น่าสนใจนะครับ
สำหรับคนที่สนใจก็สามารถไปรับข้อมูลทุนการศึกษาต่อต่างประเทศในวันที่ 1 และ 2 พฤศจิกายนนี้ที่พารากอนฮอลล์ชั้น 5 สยามพารากอนนะครับ
และทั้งหมดนี้คือสุดยอดโชว์และกิจกรรมรวมถึงข่าวสารมากมายของเพื่อนๆชาวแคมปัสสัปดาห์หน้าเรายังมีความสนุกให้ได้ติดตามกันอีกส่วนน้องๆคนไหนเนี่ยมีดีอยากโชว์ติดต่อมาได้ที่นี่เลยครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพร้อมผู้สนับสนุนที่เปิดพื้นที่ปล่อยพลังสร้างสรรค์วันนี้สวัสดีครับ แคมปัสทีวีสนับสนุนโดย
แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัดรสชาติใหม่หอม อร่อยไลค์เลยแบรนด์วีไลท์
ดื่มกาแฟ Coffee Plus จาก Nature Gift
ป้ายโฆษณาในโรงอาหารนะคะ ดึงดูดดีค่ะ มีป้ายขนาดใหญ่ชัดเจนดีค่ะ
ทำให้เราได้รู้ถึงสินค้าใหม่ๆอะค่ะ
สีสันมันก็แบบดึงดูดดีอะค่ะ ก็คือเหมือนแบบเห็นแล้วแบบเอ้ยต้องมองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ภาพก็ชัดนะคะ เสียงอะไรอย่างนี้หนูก็ได้ยินนะแม้ว่าแบบคนเยอะๆในโรงอาหารก็แบบได้ยินนะคะ
มันทำให้เราได้รู้ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆบ้าง อย่างน้อยเราก็ไม่ตกเทรนด์นะครับ มีป้ายใหญ่ๆอย่างนี้
ทำไมศิลปะต้องอยู่แต่ในกรอบ สิ่งใหม่เริ่มจากคำว่าทำไม แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัดรสชาติใหม่ หอม อร่อยไลค์เลย แบรนด์วีไลท์
กิฟดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟ
ไม้หนึ่งค่ะ
5 บาท แล้วถ้าบ่ายดื่มอีก ดื่มกาแฟ Coffee Plus จาก Nature Gift
อยากเรียนต่อต่างประเทศต้องมางานนี้ สำนักงานกพจัดงานมหกรรมการศึกษาต่อต่างประเทศครั้งที่ 11 ภายใต้แนวคิด Selfie Your Future Through Education วางแผนการศึกษาต่อต่างประเทศกับ 300 สถาบันที่มีชื่อเสียงจาก 25 ประเทศทั่วโลกในทุกระดับชั้น วันที่ 1 และ 2 พฤศจิกายนนี้ เวลาเที่ยงถึง 6 โมงเย็นรอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น 5 สยามพารากอน ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ที่ ocscexpo.net
ทำไมฟิสิกส์ต้องซีเรียส สิ่งใหม่เริ่มจากคำว่าทำไม แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัด รสชาติใหม่ หอมหอม อร่อย ไลค์เลย แบรนด์วีไลท์
กิฟดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟ
ไม้หนึ่งค่ะ
5 บาท และถ้าบ่ายดื่มอีก ดื่มดื่มกาแฟ Coffee Plus จาก Nature Gift